รู้จริงเรื่องนักเตะ TOTS แค่ไหน ทายค่าพลังแล้วส่งต่อความมันนะครับ โอ้โห เรื่องของเรื่องคือวันเนี้ย ผมได้รับการ์ดนักเตะ TOTS สองพันยี่สิบห้า แบบรับสุดๆเลยนะครับ แม่งไม่มีค่าพลังโชว์ แล้วผมก็ต้องมาทายกันนะฮะ ว่านักเตะคนนี้ จะได้ โอ วี อาร์ เนี่ยเท่าไหร่ ก็ขอโทษทีนะฮะ ไม่อยากจะคุยเดี๋ยวจะหาว่าโม้ไอเรื่องเกม เอฟ ซี Mobile เนี่ย นะผมก็ตามอยู่เหมือนกัน นะครับห้าใบวันนี้ผมมั่นใจเลยต้องมีแน่ๆสามใบเป็นอย่างต่ำว่าแล้วมาดูใบแรกกันก่อนครับ โอ้โห ฟานไดเฟอร์จิลฟานไดจากคุณภาพแล้วเนี่ย เกินหนึ่งร้อยห้าแน่ๆแต่ผมให้ไปเลยหนึ่งร้อยเจ็ดเพราะว่าไม่อยากจะคุยนะฮะว่าผมนี่แหละเด็กหงปลอมตัวมา <laughs> นะเด็กหงปลอมตัวมาเพราะฉะนั้นรู้ทุกเรื่องนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดแน่นอนมาดูเฉลยกันเลยนั่นไง <laughs> นั่นไงนั่นไงหนึ่งร้อยเจ็ดจริงๆด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเสียเวลาไปดูการ์ดใบที่สอง โอ้โห พี่โม โมซาร่าอืมดาวซันโวพรีเมียร์ลีกยิงเยอะสุดแอสซิสต์เยอะสุด ฟอร์มกระฉูดแตกคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ นักเตะคุณภาพ ขับตูดแบบนี้ต้องมีเกินหนึ่งร้อยห้าแน่ๆเผลอๆมากกว่าฟันไดด้วยเอาไปเลย หนึ่งร้อยแปดนะครับอ่ะมาดูเฉลยกันครับเป็นไง <laughs> เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวจะหาว่าคุยนะฮะกูนี่แหละเด็กหงปลอมตัวมา
เด็กหงส์ปลอมตัวมา
การ์ดใบที่สามครับเด็กแลนไลท์นี่ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเป็นกองกลางนะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่ต้องบอกว่าครบเครื่องขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะเทลงไปในหม้อต้มยำนะครับรุกก็ได้รับก็ดี แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับคะแนนอาจจะนะซาร่าน่าจะสูงกว่าเพราะฉะนั้นเอาไปหนึ่งร้อยหกแล้วกันอ่ะมาดูเฉลยกันครับโอ้โหเฮียหนึ่งร้อยเจ็ดครับขาดไปนิดเดียวสงสัย โดนตัดคะแนนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไปไปยิงไปเขี่ยมาดริดตกรอบหรือเปล่าไปโดนตัดคะแนนเนี่ยนะครับอ่ะขออนุญาตแก้ตัวการ์ดใบที่สี่นะครับ โอ้ ไอเด็กยักษ์ เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์แหมฤดูกาลนี้อาจจะโชว์ฟอร์ม ไม่ค่อยจะต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยิงได้เยอะนะก็เป็นรองดาวซันโวได้อันดับสามดาวดาวซันโวพรีเมียร์ลีกนะครับเจ็บไปเยอะยังไงก็ตามแต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ ตีนมหาปรัย ว่าแล้วเอาไปเลยฮะ หนึ่งร้อยเจ็ด มาดูเฉลยกันก่อนโอ้โหแหมขาดไปนิดนึงแค่หนึ่งร้อยห้าเท่านั้นผลงานมันตกลงไปอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับสุดท้ายครับการ์ดใบที่ห้าผมต้องเอาสามคะแนนให้ได้คนสุดท้ายนี่ใคร โอ้ โคปราโมด <laughs> โคพาเมอร์นะฮะแหมเพิ่งคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกมาหมาดๆเลยนะแต่ผลงานฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตกลงไปนะครับก็เพิ่งมาพุ่งขึ้นมาเนี่ยช่วงหลังๆนะครับตรงเดียวกับเออร์ลิงฮาลันด์นะนะเอายังฤดูกาลนี้ยังยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ให้ไปหนึ่งร้อยห้านะครับอ่ะมาดูเฉลยโอ้โหเป็นไงเป๊ะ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 หนึ่งร้อยห้าจริงๆด้วยนะครับโอ้โห แต่ผมจะไม่เก็บความมันแบบนี้ไว้คนเดียวหรอกนะครับ นะฮะขอส่งต่อ challenge เนี้ยนะให้กับน้องฟลุกนะฮะกับน้องท็อปนะท็อปซ่าวาทิตกับฟลุกแฟมิลี่ ช่วยไปทายกันก่อนนะฮะข้องใจนิดเดียวแม่งทำไมไม่เห็นมีการ์ดโอนาน่าหรือการ์ดของทีมที่ผมเชียร์อย่างแมนยูบ้างวะเนี่ยนะอ่ะโอเคนะครับทุกท่านค่าพลัง แรงสะใจการ์ด TOTS สองพันยี่สิบห้า รอคุณอยู่ในเกม EA Sport FC Mobile เปิดแพ็กเกจเลยตอนนี้แล้วจัดทีมเทพให้โลกจดจำ <laughs>